สวัสดีครับเพื่อนๆ มาชมรังที่สามของวันนี้กันนะครับเพื่อนๆ จัดครับ รังนี้เล็กนะครับเพื่อนๆ ประชากรน้อย ผึ้ง น้ำหวานก็จะน้อยตามนะครับครับเพื่อนๆ หน่อยเดียว นี่ขาดอีก รังเล็กไม่พอ ขาดอีก ตัดเลยครับผม อ่อนครับแยกครับ สรุปผลงานกัน นะครับเพื่อนๆ น่าจะได้ประมาณสักขวดกว่าๆอยู่ครับเพื่อนๆรัง ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ